Scared of losing all the time. He wrote it in a letter. He was a friend of mine.
ค่ะ ยี่สิบเก้า มีนาเที่ยงครึ่งประตู สิบแปด มาขึ้นสแตนด์แปรเพจด้วยกันนะคะ
Inside a glass of water.
ยี่สิบเก้า มีนาคม เที่ยงครึ่งประตู สิบแปด มาร่วมกันแปลอักษรกันนะครับ
Will I see heaven in mine?
ยี่สิบเก้า มีนาเที่ยงครึ่งประตู สิบแปด มาแปลเพจและร่วมร้องเพลงเชียร์ไปกับพวกเรานะคะ
ยี่สิบเก้า มีนาคม เวลาเที่ยงครึ่งประตู สิบแปด มาร่วมกันร้องเพลง Deal Blue ให้ดังกว่าบาก้านะครับ
ยี่สิบเก้า มีนาคม เที่ยงครึ่งประตู สิบแปด มาร่วมขึ้นสแตนเชียร์และสร้างตำนานซีรีส์เจ็ดไปกับพวกเรานะคะ
ยี่สิบเก้า มีนาคม เที่ยงครึ่งประตู สิบแปด มาร่วมให้กำลังใจนักฟุตบอลด้วยกันนะคะ
ยี่สิบเก้า มีนาคม เที่ยงครึ่งประตู สิบแปด อย่าลืมมาร่วมสนุกกับพวกเรานะครับ
ยี่สิบเก้า มีนาคม เที่ยงครึ่งประตู สิบแปด มาร่วมแสดงสปิริตของชาวธรรมศาสตร์ด้วยกันนะครับ
ยี่สิบเก้า มีนาคม เที่ยงครึ่งประตู สิบแปด อย่าลืมมาให้กำลังใจนักบอลกันนะครับ